สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาผัดบรรยากาศที่แปลกๆ พี่น้อง นี่ เพิ่นว่าสิหนาวอีกแล้วเด้พี่น้อง อากาศสิหนาวอีกแล้วเพิ่นว่า ทั้งหนาวทั้งลมทั้งฝนว่าซั่น อ้าว ได้กลอนประตูมาใหม่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ตัวนี้ 1,000 ปลาย เป็นแนวล็อกประตูพุ้นนะ เมื่อคืนนี้น้องนัทชาพี่น้องเอ้ย ให้นอนอยู่นอกกับน้องเนย หลับตาย่างลุบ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 เข้ามา เพิ่นมานอนลงเดี๋ยวนี้ หลับลงอะ นอนลงแล้วนี่ อ้าว
หลับตาแต่ว่าย่างถืก
หลับตาว่าย่างคือถืกมาเบิด บ่ได้ตำอีหยังเลย
ขนาดอู้บักหำนี่ต่ำๆ
อู้ก็บ่ได้ตำอีก นอนลุบลงไป เฮาก็ยังงงเลย อ้าว อีหยังวะ ก็ยังงง
เอาดึงแขนก็ยังผึดเบิดแฮงอะ ข้อยนั่งอยู่นอกเนาะ ว่านัชชา นัชชา ผึดออกก็ยังย่างเข้ามา อ้าว มันคือแฮงดีอีหลีเนาะวะ คิดในใจดอก คิดว่ามันนอน แล้วก็หลับตา โอ้ ว่าย่างถืก ว่าย่างกลับออกไปก็ย่างถืกเฉยเด้ หากหลับตาย่างออกไป
ให้นอนอยู่นอกบ่ได้ไห้พี่น้อง ไห้ เอ๊ะ เป็นย่าง ลิบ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 มา มาเปิดมุ้ง ลิบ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 เข้ามานอน นอนเฉยเลย อ้าว <laughs> งงเลย บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง แต่อันนี้หน่อย หลับปุ๋ยเลย อันนี้แม่ อันนี้น้อย
แม่น้อยนอน นอนระแวง นอนระแวง ย่าน ย่านแล้ว ย่านแล้ว ยังทำบ่เคยหายไป บ่พอกันเลย ไห้บ่ได้ย่านว่านี่นะ
พอน้องนัชชาเข้ามามันไห้ย้าน ย้านน้อยๆ บาดนี้ ไห้ดังกะดัง
อ้าว เอาบ่อยู่เลย
ฮ้อยกากกากเลย หือ แม่นหยังเด้ว่าบาดนี้
คิดย้านอยู่เนาะในใจ
คิดย้านนะ ว่าย้านมีแนวสิงร่างให้พาเข้ามานะ
นั่นแหละ ข้อยคิดย้านตัวนั้นแหละ
เพราะว่าสิเข้ามาเองแล้วเข้าบ่ได้ แล้วย้านสิงร่างให้เข้ามา พาเข้ามา
มันบ่กล้าเข้ามาอยู่ดอก นัทชานะ ขนาดอันธรรมดานะมันก็ยังบ่เข้ามาเลยเนาะ เอาตามความจริงมัน
เมื่อคืนนี่แบบย่างลุบๆๆๆๆ เข้ามาโลด มาแล้วมานอนตึมโลดนี่ เสยอีกเด้ ปลุกก็บ่อยากไปอีกนะ
จนดึงเอาเบิดแฮง
บาดนี้บางครั้งมันไห้ บาดนี้ย้าน โอ้ย เห็นหยังก็ย้านบาดนี้
ย้าน บ่เคยย้านเนาะ
ไห้กากกาก พี่น้อง ไห้บ่เทื่อบ่แฮงเลย
ไห้จนว่าผู้เป็นแม่นี่สั่นแหละ สั่นจนนอนระแวง เลยยันนัทชาเข้ามาอีกแล้วนะ เอาตะกี้มันบ่ได้ไห้เด้ ไห้หิวนมนี่ไห้อีอีซื่อๆ ได้ ไห้หิวนม อันนี้ไห้สั่นบึ้นๆ กอดเอาก็ยังสั่น
ขนาดนอนก็ยังสั่น เบไห้อยู่เลย
โอ้ย มักน้อยนะ เป็นหยังวะ นมก็บ่กิน กินน้อยเดียว
พอดึกๆ มายังไคแน่
โอ้โห มันเป็นเสียงใส่เป็นคืน นอนกำมือนะ ขยะเนี่ย
หมอนนี่เอาไว้ เต็งไว้ทางนี้พี่น้อง อย่าเพิ่นสะเดิด เพราะว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นนอนสะเดิด เอาสะเดิดเอา
ไห้แม่ ไห้แม่เขา แม่พี่อำเมื่อคืน ตีนโตก็บ่ได้ ออก แล้ว จนได้ฮ้องเอาขวัญมาเมื่อคืน มาเด้อขวัญเอ้ย กินไข่แน่ นมมันก็กินที่สาม
เหลือจักกล่อง 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21 กล่องเนาะ 21 กล่อง 22 กล่อง 21 กล่องปลาย ปูห้องนอนบัดนี้ จ่งทางไว้เที่ยว ไล่ไปไล่มาก็ไล่บ่ออกพี่น้อง สิพอหรือสิเศษ ก็มิ่นๆ นะ กระเทินกระเทินขนาด เฒ่าแม่มาแล้ว ยังกระเบื้องอยู่ 20 ปลายกล่องเนาะ 22 พัดยังอยู่สามห้องปลาย เหลือประมาณกล่องหนึ่งนะ บ่พอก็ได้ เหลือก็เป็นไปได้ ตะเว็นขึ้นแล้ว เสมามาแล้วพี่น้อง
แม่มึงหน้าแม่อีกลง
ปลุกเอาได้นี่นะ
เออ ปลุกเอา
ปลุกเอา นอนบ่ตื่น อีแม่แล้วก็หลับ อีแม่แล้วก็หลับ มันตอนเธอไข้เธอนอนบ่หลับเด้ เธอตีนมันก็ถึก กินบ่นมน่ะ บ่กินบ่ กินหรือบ่กิน เป็นอะไรเกาะ
ส่งโลกเสียงเลงเลยบาดนี่
มือขัดหลังคือแต่
น้ำปลาแดก
มาเฮ็ดอาหารพี่น้อง ต้มน้ำปลาแดก สิมาลาบปลา ปลานิลมา ลาบปลา กินข้าวตอนสวยพี่น้องเอ้ย ช่างก็กำลังปูกระเบื้องห้องนอน กำลังปูกระเบื้องห้องนอนพี่น้อง ปุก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  เสมามาลักค้อนพ่อไปแต่เช้านี่ ค้อนปูกระเบื้องนะ หาสนั่น เอาไปวีหลินอยู่กองเฟืองพุ้น เอาอุปกรณ์พ่อไปเชื่องไว้ <laughs> หายเลย นกกระจาบก็แซวๆ เห็นบ่พี่น้อง
มันขี่ของมันแล้ว
งอนก็ตะโปะตะแปะอยู่ทางนั้น โอ้ เห็นบ่ โอ้ คันเฮาใส่บานประตูมันก็สิเข้าบ่ได้ดอก สวยมาก็เริ่มฮ้อนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เริ่มฮ้อนแล้ว
มันขาวๆ มันฮ้อน
ได้ยินว่าเพิ่นเตือนว่าหนาวสิมาพี่น้อง เทิงหนาวเทิงฝนว่าซั่น เทิงลม ก็รอเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นะลมฮ้อน ลมพัดมา ลมทะเล ลมฮ้อนพี่น้องเอ้ย พัดมาทางทิศพู้นแหละ ทิศตะเวนตกเฉียงใต้พู้นแหละ พัดบึนบึนบึน แต่ว่าพอตกอัน 18 โมงไปแล้วก็เงียบแล้วบัดนี้ เงียบแบบบ่มีลมมันพัดเลย แบบเงียบ แบบขี้ฝุ่นบ่ไหลหั้นนะ ขี้ฝุ่นก็รถใหญ่แล่นไปมันก็ค้างอยู่ในอากาศอะ คือยามแลงน่ะบ่เป็นตาไปไสแล้ว ยามแลงไปบ่ได้เลย ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์นะ โอ้ย บอกเลยนะ หายใจลำบากที่สุด ว่า PM หนักแล้ว อยู่นี่หนักกว่าพี่น้อง อันนั้นมัน 2.5 อันนี้เฮาว่ามัน 10.5 พู้น เรื่องแฮงนะ ขี้ฝุ่นสดๆ จากทางอัน หนทางแดงเลย บึ้น รถใหญ่เขาขี่ไป ลอยอยู่ในกลางอากาศ แต่พอขี่ไปเดี๋ยวก็เข้าตา เข้าดังและสารพัด เต็มเบิดพี่น้องเอ้ย พอคันเวลานี้ก็ไปไสก็พอไปอยู่ เพราะว่าลมพัดมันก็ผ่านไป แต่พอค่ำมาแล้วยาโลด บ่มีรถใหญ่เขาเจ้าก็ไคแน่ อยู่ในมันก็ไคกว่า ไคหลายนะ เพราะว่ารถจักรนี่นะ รับเต็มๆ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่ย้านขี้ฝุ่นก็ แถวเฮานี่นะ มาใกล้บ่ได้ดอกช่วงนี้ คันย้านขี้ตมก็ช่วงยามฝนก็มาใกล้บ่ได้อีกพี่น้องเอ้ย ขี้ตมขี้ฝุ่นยามนี้ ยามฝนขี้ตมไปยากพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลำบาก แต่ว่าอยู่นามันก็ดีพี่น้อง ยามฝน แนมลงทุ่งนาเขียวเบิด แนวอยู่แนวกินบ่อึด ตกมายามนี้จะแม่นลำบากพี่น้องเอ้ย ลำบากแนวอยู่แนวกินนี่แหละ คันบ่มีเงินนี่บ่ได้กิน ต้องอาศัยไปตลาดไปซื้อกินพี่น้องเอ้ย หาปูหาปลามันก็บ่มีแถวเฮานะ อยู่ห้วยพู้นก็จักทำได้ดอกปลา ก็บ่ได้ลงไปเบิ่งจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ลงไปเบิ่งจักเทื่อ <coughs> นี่ก็สิลาบปลาสู่ช้างกิน ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามารับชม ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ